เก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆพี่ๆค่ะ สุดเขตประเทศไทย ที่นครพนม จุดกินลมชมวิว แอดนครพนม แม่โขง Walking Street ค่ะ ฝั่งตรงข้ามนั้น เป็นแขวงคำม่วนนะคะ มีทิวเขาสวยงาม เป็นแนวยาว เรียบริมโขง ฝั่งตรงข้าม พื้นที่เทศบาลเมืองนครพนมค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เป็นแนวทิวเขาทั้งนั้นเลยนะคะ และตรงนี้ ก็คือจุดที่จะบอกอีกครั้งหนึ่งว่า เป็นถนนคนเดินเทศบาลเมืองนครพนม แม่โขงสตรีท แม่โขง Walking Street อ่อนสอนนครพนม สวยงามค่ะ